ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ โอ้เกือบงานเข้าแล้วลืม ลืมอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพี่มอบเอง เตรียมแจมา นู่นเลย ครุครุอยู่ติดกำแพงฝั่งนี้เลย ลืมไอ้ รัดตรงนั้นครับ ดีนะพี่ตินแกคิดได้ครับ ใส่เสร็จปุ๊บพากัน หยุดเลย นี่นะผมก็ลืมนะครับบางครั้งมันก็งานมันก็เยอะเกินเดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่ครับ ก็เลยไม่ได้ เอะใจครับ โน่ น้ำอะไร อ๋อ นนจะแซ่วะ โอ้ โอ้ยน้องนนต้องแซ่หรอกเดี๋ยวมันก็ติดอีก เห็นไหมนี่เดินไปติด เอ็งถึงไหมยอนนี่ เรา ต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะ นี่ครับน็อต น็อตตัวนี้นะครับ ไม่ได้โหนไว้ วันนั้นครับ ฝั่งเราอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ ไม่ได้รัดหมดเลยนั่น ยังไม่ได้สักน็อตเลยสักเกลียวเลย ยิง
สุดยอดไปเลยครับ
<laughs> ช่างมาตรฐาน นี่แป๊บ ไหนแป๊บ
ได้แป๊บพอดีพอดีมันเลยนะรัดมา
เนี่ย
อืม
อืมอืม
โอ้เขาเกลียดละจริง
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปข้างบนนะ
พี่จะให้ผมโหนกระแส
ฮะ
พี่ให้ผมโหนกระแส
มันถึงไหม ถึงไหม นี่ เดี๋ยวพี่ไปอยู่ข้างบน
เอาเร็วพี่เร็วเดี๋ยว
ไม่น่าถึงหรอกพี่
อู้เสียวใช่ปะ อุ้ยตรึดตรึด
เออรัดแล้ว รัดจนแน่นหยุดมา
อ๋อ <laughs> พี่ใส่ไปสักขนาดนั้น เนี่ยเห็นไหม ยังรวมอยู่เลย อีก
กระบอกมันจะหักลงมาแล้วพี่พอแล้ว
อ๋อ
กับรายการโหนกระแสครับผม
โอ้แน่นอยู่ไหน
หมุนหมุนอยู่เอ้า นั่นแหละ
ขาดแล้ว
<laughs> ถึงไหม
อืม กระโดดเลยพี่ โอ้
<laughs>
พี่ดูส่วนสูงผมน้อย
เอา
มันไม่มีแรงดึงหรอกมันสุดมือเกิน
ได้
เอาเอาลงก่อน นี่ยาวฟีรัดแล้วนะตัวเนี้ย
รัดแล้ว
เอา
เชื่อผม ผมรัดกับพี่วันนั้น
แต่มันเหลือข้างไอ้เราไงยังไม่ได้รัด
ไป
ติดไม่ได้
ติด
มันไม่ตั้ง
ตัวล่างอ่ะพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
เอา
เว้ยอันนี้แหละอันข้างล่างอะยังไม่ได้รัด
เกือบหลุดอ่ะ
<laughs> เห็นไหม
ดีแล้วไม่รั่ว
<laughs> เดี๋ยว
มันตั้งไหมพี่ ต้องให้มันดังตั้งเลยนะ
อืม
ถ้าทำงานนี่รั่วแล้วนะเนี่ย
เอา รั่วเลย เนี่ยคราบยังมี
มันท่อ
อืม ฮึบเออหอ อู้ ตั้งคืน
ถ้าของชนิวเขามีบล็อกไฟฟ้า เขาเอาบล็อกไฟฟ้าอัดก่อนแล้ว ค่อยหมุนแป๊บอัดทีหลัง
ไม่ได้ เอาจับกล้องนี่เดี๋ยวรัดเอง จับกล้อง
ผมไม่เห็นยื่นกล้อง
ดูพี่ถ่ายอยู่ เขาจะดูยังไง
ฝั่งนู้นรัดแล้วแต่
ฟัง
รัดผมรัดกับพี่
อืม ดู
เออ
โอ้ปี
เลยแต่ข้างล่างแหละผมว่า
พุทธัว ไหนมีรวมเลยเนาะ
อืม
มีตัวเดียวเอง
สองตัวสามตัว โอ้พอแล้วเดี๋ยวขาด
เปื้อนมือ
โอ้
อ๋อ
สมพอแต่มันไม่รั่วเลย
เสร็จนะครับ
สมพอแต่ไม่รั่ว เพราะว่าขันแล้ว เนี่ยกระโดดลงเลย
เจ็บมือ
ลงตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้
นี่เดียวนี่ นี่เดียว
นี่พี่ รับเปลี่ยนไหม
หืม โอ้เสียว
อันนี้น่าเสีย
อืม แค่จอดเฉยๆก็รั่ว
ตอนแรกไม่รู้หรอก
นอนสตาร์ทตั้งไหม
โอ้ไม่
ฮะ
ทางทำเรากลับไป
ติดไหม
ตั้งอะ ติดแล้ว ไหนพี่จะขะพี่จะเปลี่ยนสีนี้
อืม
ไอ้เหี้ย หาแต่งานทำ
อยากเปลี่ยนเนาะ
รถมันไม่พัง อันนี้มันรั่วนานยังพี่
นานแล้ว ที่ยังไม่แน่นมีแค่ สองตัวครับ
เออ เลยเลย
ขึ้นไหม
โอ้
ขึ้นเร็ว
เดี๋ยว
น้องรอนเอาแล้วเดี๋ยวโดนเหลาแกล้งครับ
ใจเย็นหัวหน้า โอ้
<laughs> โอ้
เฮ้ย
<laughs> ไอ้
ไป
ยืดยืดยืดอ่ะ
ยืด
เออดูลงอ่ะดูลง นิ่มไหม
ผมเร็วๆนะโอ้ย แบบปุ๊บลงเหมือนเครื่องเล่นสนุกเลยอ่ะ เฮ้ย
<laughs> เจ๋ว ทำงานเยอะๆไปก็อะไรนะครับ ต้องรอดูเวลาทำงานว่า จะอยู่หรือไม่อยู่ครับตอนนี้ยังไม่ไม่รั่วหรอกครับ
อันเนี้ยหยุดแล้วนี่